แอร์ไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะแอร์จะจับเทนเหรอ
เทนไปเจอมาจากไหนอะ
ไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เลยแอร์เทนรู้นะว่าแอร์อยากให้เทนเป็นผัวจนตัวสั่น
นี่เทนกำลังเข้าใจแอร์ผิดอยู่นะ
เข้าใจผิดเหรอเข้าใจผิดอะไรแอร์จะเอาลูกมาเป็นข้ออ้างเพื่อจะให้เทนอยู่แอร์ตลอดไปใช่ปะ
เทนคิดจริงๆเหรอว่าแอร์ตั้งใจจะจับเทนอะ
ถ้าแอร์ไม่ทำ แล้วใครจะทำ เลือกมาว่าแอร์จะเอาเด็กออกหรือจะเก็บเด็กไว้เราก็เลิกกันไปเลย
ได้ถ้าเทนคิดแบบเนี้ยงั้นเราก็เลิกกันไปเลย ส่วนลูกเนี่ยแอร์รับผิดชอบเอง เราสองคนมันจบลงแล้วเทน
เอ้าพี่เทน ยืนเครียดอะไรตรงนี้เนี่ย เอ้าพี่เทนพี่เจอที่ตรวจครรภ์ได้ไงอะ
แกรู้เหรอแกรู้ทำไมไม่บอกพี่อ่ะ
อะไรของพี่เนี่ยแล้วพี่แอร์อยู่ไหนอะคือจริงๆอะหนูมีข่าวดีจะบอกพี่ด้วยนะแต่เมื่อวานกลับมาไม่เจอคนเลยไม่ได้บอกเนี่ย
ข่าวดีอะไร
เอ้าพี่ตรวจนี่ไงหนูตรวจขึ้นสองขีดแล้ว
แกอย่าบอกนะว่า อันนี้มันของแกเหรอ
เฮ้ยก็ของหนูอะดิพี่คิดว่าของใครล่ะ
ถ้าเกิดเป็นของแกจริงๆเนี่ยพี่ก็ซวยแล้วดิ
อุ๊ยหนูตื่นเต้นมากเลยไม่รู้จะบอกพี่แพทยังไงดีอะเอ๊ะเมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรสวยๆนะ
ก็พี่คิดว่าแอร์ท้องอะพี่ก็เลยบอกเลิกแอร์ไปอะแอร์มันคงไม่ให้อภัยพี่แน่เลยว่ะ
โอ้งานใหญ่ละแล้วไม่ยืนโง่แล้วเนี่ยก็รีบไปงอดิเฮ้ยแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วอะฝากบอกพี่แพทด้วยนะว่าเขากำลังจะเป็นพ่อคนแล้ว
เออ
เออ ส่วนเรื่องของพี่อะก็ โชคดีนะ
เอา แอร์แอร์แอร์เดี๋ยวก่อน เทนขอโทษนะ
ขอโทษทำไมอะ อ๋อ ขอโทษที่ใส่ร้ายแอร์แล้วก็ทำร้ายจิตใจแอร์เหรอ
เทนเข้าใจแล้วนะว่าเทนทำเกินไปอะและเทนก็รู้ด้วยนะว่าไอ้ที่ตรวจครรภ์นั่นน่ะมันไม่ใช่ของแอร์ เทนไม่ควรทำแบบนั้นกับแอร์
แต่แอร์ว่าเกิดเรื่องนี้มันก็ดีอยู่อย่างนะ มันทำให้แอร์เห็นอีกด้านหนึ่งของเทนที่แอร์ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วแอร์ก็ไม่อยากจะเห็นมันอีกแล้ว
ถึงตอนนี้แอร์จะยังไม่ท้องเนี่ยอนาคตเราก็เริ่มต้นกันใหม่ได้นะเรายังมีลูกด้วยกันได้นะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
แอร์ว่าไม่ดีกว่า
เดี๋ยวก่อนแอร์ แอร์จะตัดใจจากเรื่องนี้ได้จริงๆหรอ
ได้สิ ก็เหมือนที่เทนทำไง แอร์ว่า เทนย้ายออกไปจากบ้านแอร์เหอะ แอร์อยากใช้ชีวิตอยู่คนเดียว อยากจะใช้เวลาที่เหลือของแอร์คิดถึงเรื่องอนาคตของแอร์ โดยที่ไม่มีเทนอะ
พี่เทน
เฮ้ย เดี๋ยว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  เป็นอะไร
พี่แพทอะเขาถามหนูว่าเด็กในท้องอะใช่ลูกเขาจริงๆหรือเปล่า
ว่ายังไงนะ
พี่เทนเขาให้หนูเลือกระหว่างลูกกับเขาอะหนูเลี้ยงลูกคนเดียวไม่ได้นะพี่เทน
เออใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวพี่คุยกับแพทมันเองเข้าบ้านไปหาแอร์ก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแพท
ผมยังไม่พร้อมพี่ ผมยังไม่พร้อมที่จะมีลูก เด็กตั้งคนหนึ่งนะพี่เทนผมเลี้ยงไม่ไหวหรอก
มึงหัดโตแล้วก็เลิกเห็นแก่ตัวได้แล้วแพทมึงเป็นคนทำมึงต้องเป็นคนรับผิดชอบดิ
ผมจะทำได้จริงเหรอพี่ จนตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าคนเป็นพ่อเขาทำยังไงกันบ้างอะ
แล้วนัตตี้อ่ะนัตตี้เขาก็ไม่พร้อมเป็นแม่คนเหมือนกัน
ผมแค่กลัวพี่เทน ผมแค่กลัวว่าจะทำให้นัตตี้กับลูกต้องผิดหวัง เหมือนที่พ่อผมเคยทำ พี่เทนลองบอกผมดิ ว่าผมควรทำยังไง
สิ่งที่มึงต้องทำ มึงก็แค่ทำหน้าที่พ่อให้เต็มที่ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อยู่เคียงข้างเธอ
พี่พูดถูก ผมจะทำให้ดีที่สุดนะพี่ ไปครับ
นัตตี้ แพทมันมีเรื่องอยากจะคุยด้วย
มันสายไปแล้วพี่เทนหนูว่าเราไม่ต้องมีอะไรคุยกันแล้ว
นัตตี้
งั้นมีอะไรก็พูดมาดิ
นัตตี้ หนูกับลูกอะ คือทั้งหมดของชีวิตพี่เลยนะ พี่คงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้อะ ถ้าไม่มีหนู
พี่พูดจริงเหรอ
จริงสิ แต่ว่า พี่มีอะไรอย่างหนึ่งอยากถามหนูก่อนได้ไหม
พี่แพท
นัตตี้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 พี่รักหนูนะนัตตี้
พี่แพทหนูก็รักพี่นะพี่แพท
แล้ว เรื่องของเราล่ะแอร์ บางทีเรื่องลูกเนี่ย เราอาจจะกำหนดอนาคตไม่ได้นะ แต่ว่าเรื่องการแต่งงานเนี่ยเราสามารถกำหนดขึ้นมาได้นะ
ก็คงงั้นแหละ แต่ที่ผ่านมาเราสองคนไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยนะเทน แอร์ว่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก
นั่นสิ เราสองคนคงจบกันจริงๆแล้วสินะ
อืม มันจบลงแล้วแหละ ความรักของเราสองคนที่ผ่านมามันก็เหมือนหนังสือเล่มหนึ่ง แล้วตอนนี้เราก็ อ่านมันมาจนถึงหน้าสุดท้ายแล้ว
แล้วมันจะไม่มีภาคต่อเลยเหรอ
ก็คงมีมั้ง แต่ก็คงไม่ใช่ตอนเนี้ย ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเถอะ
เทนไม่คิดเลยนะว่าเราสองคนเนี่ยจะจบกันแบบนี้
ไอก็ไม่คิดเหมือนกัน มันก็คงเป็นการจบแบบ หักมุมไง
เทนจะบอกว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะสร้างหนังสือเล่มใหม่ขึ้นมาที่ในตอนจบเนี่ย เป็นตัวละครที่เขาได้กลับมาคืนดีกัน
พอเหอะเทน แอร์ไม่อยากจะเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอีกแล้วอะ ดูแลตัวเองให้ดีนะ